พื้นที่ที่น้ำท่วมตอนนี้ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติแต่ว่าและก็ยังวางใจไม่ได้นะคะอย่างบ้านและแบงค์ที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะน้ำเนี่ยลดเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะขณะที่ชาวบ้านก็ยังไม่ได้วางใจนะคะต้องเฝ้ารอสถานการณ์ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวไปก่อนเนื่องจากว่าอำเภอสะบ้าย้อยเนี่ยได้ประกาศให้เฝ้าระวังฝนตกหนักอีกรอบนึงค่ะ สถานการณ์น้ำพื้นที่หมู่ที่หนึ่งบ้านและแบงอำเภอสะบ้าย้อยนะคะเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติสภาพบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยก็เหลือไว้เพียงร่องรอยของระดับน้ำสวนขลาบโคลนชาวบ้านต่างก็ทยอยทำความสะอาดไปแล้วตั้งแต่ละว่านะขณะเดียวกันค่ะยังมีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะคะไม่ไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้จำเป็นต้องอพยพขนย้ายสิ่งของมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวก่อน
อืม ค่ะ
ตั้งแต่ละวันที่เก้าที่ผ่านมาค่ะโดยมีชาวบ้านสามสิบครัวเรือนจำนวนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดรายแบ่งเป็นชายห้าสิบหกรายและก็หญิงหกสิบเอ็ดรายนะคะเบื้องต้นเนี่ยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมในวันนี้เนื่องจากว่าพื้นที่บ้านและแบงในหนึ่งปีเนี่ยก็มักจะประสบกับปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำนะคะชาวบ้านเนี่ยจึงเรียนรู้และก็ปรับตัวกับการใช้ชีวิตค่ะ
ชาวบ้านก็ทยอยทยอยกลับบ้าง ถ้าแห้ง ถ้าไม่แห้งก็อยู่ต่อครับผม อ๋อส่วนมากก็ผลกระทบก็ เป็นบ้านชั้นเดียวครับผม ส่วนมากที่กระทบจริงบ้านชั้นเดียวถ้าน้ำขึ้นนี้เขาต้อง อพยพมาแล้วครับผมถ้าเป็นสองชั้นก็ส่วนมากเขาจะอยู่รอดูน้ำสถานการณ์น้ำก่อนครับ ครับปีนี้ก็ประมาณสามรอบนะสามรอบแล้ว ใช่ครับผม ก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่มาช่วยมาช่วยเหลือประชาชนแถวบ้านแลแบงครับผมก็ขอบคุณมากมากครับผม
ด้านนางสาวจันจิราอินดวงชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยก็บอกนะว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องน้ำท่วมซึ่งทุกคนที่มีน้ำท่วมเนี่ยก็จะต้องหนีน้ำเนี่ยอพยพมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวนะคะตั้งอยู่ที่หอประชุมโรงเรียนสบายอยโดยมีเทศบาลตำบลท่าพญาอำนวยความสะดวกจัดหาอาหารซ้ำเบอร์เนี่ยนะให้แก่ชาวบ้านส่วนการขนย้ายสิ่งของค่ะก็ได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อสปภและก็ทหารจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมทบสี่สองและก็หน่วยทหารกองพันทหารมาที่สามเอสและก็กองพลทหารราบที่สิบห้าเข้าช่วยเหลือในพื้นที่นะคะนอกจากนี้ค่ะทุกวันเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่รพสตเข้ามาประเมินสุขภาพของชาวบ้านเพื่อป้องกันโรคที่อาจมากับน้ำได้ค่ะแต่ว่าพันธุ์พืชมาหรือตอนนี้นะถึงแม้ว่าสถานการณ์น้ำจะลดเข้าสู่สภาวะปกติแต่ว่าก็ยังวางใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าทางอำเภอเนี่ยเขาได้แจ้งมากับผู้ใหญ่บ้านให้เฝ้าระวังฝนตกหนักอีกระลอกก็เลยอยากจะเล่นสถานการณ์น้ำเนี่ยก่อน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะเพื่อลดภาระการขนย้ายสิ่งของไปมาเพราะว่าสงสารทางเจ้าหน้าที่และก็ครอบครัวที่มีบุตรหลานหลายคนด้วยค่ะนี่นะคะต้องขนย้ายสิ่งของออกมาหมดเลยน้องด้าเพื่อมาโยที่โรงเรียนสบายอยนะคะนี่
อืม ค่ะ อืมคือบ้านไหนที่ว่ามีสองชั้นนั้นไม่ปลือนะ
ใช่ค่ะ
อืม
จะเยอะกว่า รอบนี้น้ำน้อยกว่าเยอะน้อยกว่า ด้านอาหารการกินแล้วก็ที่โรงเรียนให้พักที่อยู่อาศัย แล้วก็ทางอำเภอค่ะทางอำเภออบตเทศบาลเขาก็ช่วยทุกอย่าง ก็คือสบายใจไม่ก็คือก็มีทางโรงพยาบาล คือมีหมอมาช่วยแลช่วยดูแลทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าเหมือนว่าฝนจะตกบางทีก็คือมี ทางอำเภอมาบอกว่าเอออย่ากลับก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะมาอีกรอบนึงให้อยู่ก่อน ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนแล้วค่อยกลับไป ถ้าบางทีกลับไปได้สักวันสองวันก็ต้องมาอีก แบบนั้นทุกครั้งค่ะ
ส่วนภาพรวมสถานการณ์น้ำตอนนี้นะคะยังอยู่ในระดับที่ปลอดภัย โดยแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำและก็คอยรายงานอย่างใกล้ชิดนะคะหากว่ามีแนวโน้มในระดับสีเหลืองก็เตรียมประกาศให้ชาวบ้านได้อพยพอย่างทันทีเลยค่ะ
ค่ะ มันละค่ะนี่จะมีผีทหารนะคะที่เขาประจำอยู่ที่โรงเรียนสปายอยน้องด้าที่ว่าเขาจะลงพื้นที่ต้องบอกเคเย็บเสียชั่วโมงเลยนะเพื่อไปเล่น้ำที่ริมคลองตรงนี้แหละถ้าซี่เรื่องเมื่อไรนี่คือไปแล้วไปบอกชาวบ้านว่าค้นของเลยใหญ่ก่อนเลยเพื่อป้องกันชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ คือ อืมตอนนี้นี่คือยังต้องอยู่ที่นั่นไปก่อนนะเพราะว่าคาดว่ามันจะมีฝนมาเลยไงจะได้ไม่ต้องค้นไล่รอบ
ใช่แล้วค่ะน้องด้าทีนี้